สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถรุ่น หนึ่งร้อยแปด เอส เข้ามาใหม่ สอง คันนะครับ รถยังสภาพเดิมๆ เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้า อันนี้ก็จะลองระบบการทำงานเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับ แต่เท่าที่ผมลอง เอ่อ ลองขับทั้งสองคันนะครับ รถก็ถือว่าสภาพดีอยู่นะครับ ระบบเครื่องยนต์เกียร์ไฮดรอลิกปกตินะครับ อย่างคันนี้ เอ่อ รถ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ รถมาเดิมๆเลย แต่เดี๋ยวยังไงก็จะปรับสภาพให้นะครับ คันนี้พื้นฐาน เอ่อ ไม่ได้มีอะไร เท่า เท่าที่ผมดูจะมีซีล้อหน้า อ่า รู้สึกจะรั่วๆ ซึมๆ อยู่ข้างหนึ่ง แต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยนะครับ รถใหญ่ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมง ถือว่าน้อยมาก ระบบ การทำงานต่างๆ เครื่องยนต์ ระบบเกียร์ shuttle ปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยปกติ หมุนซ้ายหมุนขวาไม่หนักนะครับ คลัตช์ก็คือปกติ หกเกียร์เดินหน้า สิบหกเกียร์ถอยหลัง อันนี้ลองไล่ทุกเกียร์แล้ว ก็คือปกติ รถใหญ่ สองพัน กว่าชั่วโมง หรือ สามพัน เนี่ย ถือว่าไม่เยอะครับ เพราะรถใหญ่แน่นอนมัน มันออกมาเพื่อ ลุยงานอยู่แล้ว มันไม่ใช่รถจอด จอดไม่ได้ครับ ค่าตัวมันสูง รถใหม่ล้านแปด ถ้าซื้อมาจอดนี่ จบ ถือว่าสภาพดีนะครับ เดิมๆ เดี๋ยวเราเก็บงาน เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับ ระบบไฮดรอลิก หน้าหลังก็ทำงานปกตินะครับ ขึ้นลงปกติ หางหลังไม่กระตุก ระบบบังคับเลี้ยวก็น้ำหนักปกติครับ คลัตช์ปกติ เกียร์ ปกติครับ อย่างคันนี้ราคาก็ อยู่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ใบดันอย่างเดียว ราคาถูกมากนะครับ ถ้าเทียบ ตอนรถป้ายแดงนี่ ราคาลงมาเยอะครับ ถ้ารวมดอกเบี้ยนี่ทะลุ สองล้านกว่าครับ คันนี้ ภายนอกทั่วไปก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ พวกซุ้มล้อ นี่มีรอยแตกหักนะครับ ซุ้มมันเป็นไฟเบอร์แตกง่าย แต่คันนี้ก็ไม่มีรอยแตกนะครับ ก็ถือว่าปกติ ก็ใกล้เคียงกันนะฮะ รู้สึกจะมีซีลล้อหน้ารั่วเหมือนกัน แต่กระบอกช่วยยกท้ายไม่มีรั่วนะครับ ทั้งสองคัน shuttle ก็ถือว่าเร็วดีนะครับ ไม่ต้องรอ เดี๋ยวรอปรับสภาพเสร็จ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ